ไปดูต่อกันที่บริษัทไทยลีกนะคะ ก็ได้จัดพิธีจับฉลากค่ะ ประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพฤดูกาล 2021-2022 ค่ะ บริษัทไทยลีกจำกัดค่ะ ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ก็มีการจัดพิธีจับสลากประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพฤดูกาล 2021-2022 รอบคัดเลือกสำหรับงานครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากนายวรงค์ทิวทัศน์ เลขานุการฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัดเป็นประธานในพิธีจับสลากครั้งนี้ค่ะ ซึ่งในรอบคัดเลือกของการแข่งขันช้าง FA คัพ 2021-2022 รอบคัดเลือก ประกอบด้วยทีมจาก Thailand Amateur League ทั้งหมด 27 ทีม มังกรฟ้าลีกหรือว่าไทยลีก 3 ทั้งหมด 35 ทีม และทีมจากศึกฟุตบอล M150 Championship อีกทั้งหมด 16 ทีม ก็แบ่งออกเป็นดังนี้ค่ะ
การแข่งขันในฟุตบอลช้าง AF คัพฤดูกาล 2021-2022 รอบคัดเลือกค่ะ มีทีมในจังหวัดนครราชสีมา ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 2 ทีม ได้แก่ทีมนครราชสีมายูไนเต็ด ทีมในไทยลีก 3 และทีมปากช่อง SCK ทีมในระดับไทยแลนด์อเมเจอร์ลีก ซึ่งผลการจับสลากประกบคู่ที่น่าสนใจมีดังนี้นะคะทีมนครราชสีมายูไนเต็ดทีมในไทยลีก 3 ถูกจับให้เป็นทีมวางอันดับที่ 9 ลงเล่นในฐานะทีมเจ้าบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของทีมนาวิกโยธินยูเรกา FC ทีมในระดับไทยลีก 3 เช่นกันค่ะ ส่วนทางด้านทีมปากช่อง SCK จะได้เล่นในบ้านพบกับทีมทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดทีมในระดับมังกรฟ้าลีก ส่วนทางด้านทีมชัยนาทฮอนบินจากไทยลีก 2 จะลงสนามพบกับทีมนครศรียูไนเต็ดจากไทยลีก 3 ค่ะ
ทีมบ้านบึง FC จากไทยลีก 3 นะคะ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมสุโขทัย FC ทีมในไทยลีก 2 ค่ะ และทีมพิจิตรยูไนเต็ดในไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกจะลงสนามพบกับทีมเมืองกาญยูไนเต็ดจากไทยลีก 2 นอกจากนี้ยังมีทีมที่ได้รับสิทธิ์ผ่านเข้ารอบต่อไปทันทีทั้งหมด 18 ทีมสำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือกของช้าง FA Cup 2021-2022 จะทำการแข่งขันในวันที่ 29 กันยายน 2564 ค่ะและทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันก็จะได้รับสิทธิ์การผ่านไปเล่น AFC Champions League 2023 รอบแบ่งกลุ่มด้วยนะคะ